ครับผมสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับ golfสายซุ่มนะครับดำยิงปลานะครับ มื้อนี้ก็มาหาซิดเบียดแม่น้ำโขงคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มากับน้องปองกระเทียมซิ่งนะครับอยุ่งหลัง
สวัสดีครับ
เนี่ยมักปรากฏปองกระเทียมซิ่งครับ มากันสองคน เบ็ดลงไปแล้วครับ คันไงนี่เออคันน้อยปลากินเลยเห็นไหมครับตอนหนาเลยครับป๊อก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 กินหมดนะ <laughs> บ่ขึ้น <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวเอาคันไงขึ้นก่อนครับ คันใหญ่ไหนตายคาละ เอาคันใหญ่ก่อนคันใหญ่ก่อนคันน้อยจะเฝ้า ขามันติดสองตัวครับนี่มันป๊อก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 อยู่ให้มันใจเย็นๆไว้สั่นละ นี่เบิ่งคันนี้ ปืด โอ้ยคันน้อยบุนะป้อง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 อยู่บุนะ บุนะพุ่นนะพุ่นเด้ง โอ้ยคันใหญ่ยันในตัวเดียวอยู่นี่ ว่าสิเอาสองมาท่านพี่น้อง ว่าสิเอาสองก็เลยกลายไปได้ตัวเดียวเลย ว่าได้สองอยู่ได้สองอยู่เห็นว่าก็ได้อู้ตัวตัวของลุมคือตัวงามนะวะ เอ้ยได้สองอยู่ได้สองอยู่
กะมาเล่นสัตว์ไงครับมื้อนี้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเหือมันปีน
แม่นขวางแล้ววะก็อยู่สั้น แม่นขวางแล้ววะ
เพื่อหมุนละงางละงาง
ว่าตัดดอกเล็บว่าตัดเล็บมันว่าสั่นเปลี่ยนใจละ ลงไป แช่เย็นอย่างเดียว ปลาแช่เย็น ตัวนี้ก็ตัวงามครับ ตัวใหญ่ซะด้วยตัวนี้ ได้รุ่นนี้เด้เนาะ จักเศร้าสามสิบตัวพอแล้วนะเหือนแล้ว <laughs> เอาเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันเศร้ากิน <laughs> โอ้ยมันคือว่าใส่สองดวงก็เป็นศิลพันธ์อุ้มลุมอุ้มลุมลุงสิละ อืม สั่งได้มึงนี่ละนี่ละ สั่งได้มันเกี่ยวสิละสองดวงนะ เกี่ยวกันเลย งงเลยวะ
เอาทิ้งไม่ด่วนเนาะป่ามัน
เอา
แล้วมัน
เอาคันน้อยขึ้นมาเบิ่งย่านมันของ
สายมันอิสระ
ของบ่ เอาเอา เอาเฮ้ย เฮ้ยปลายังเฮ้ย
ป่าน้ำโขงจะได้ปะทู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยใส่สวยแล้วครับตัวนี้ ใส่สวยอีกแล้วมึงเฮียจะตีนกูเป็นพ่อละ <laughs> อย่าเฮียสิตีนไอ้ก็พอ มันคือมันคุยอยู่ว่ามึงนี่วะ
ไอ้นั่งให้ตอนนี้ไผชิมาอ้อยเอา บวช
จะเฮียจะตีนเป็นพ่อพอดี เอาสามแต้มแล้วครับ คันน้อยกินแล้วครับ ป๊อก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 แล้วนี่ สิได้สองตัวหรือสิได้ตัวเดียวครับ คันน้อยๆนี่นี่ เฮ้ยอยู่ปะครับ อยู่หรือเปล่า อยู่หรือไม่อยู่ ลักษณะนี้นายติดสองครับทรงหนักๆ
หนักตัวเอาข่อยขึ้นมานำอ่ะ
แม่นวะ ว้ายว่าแล้ว บ่ได้เลย
บ่แม่น แม่นของข่อยละ
เดี๋ยว โอ้ป่าบ่อยู่เฮ้ยอิหยังวะ ตะกัวเกาะไอ้ดวงเบ็ดเกาะ เออเออเออปักมือเออเออเออ ไป ผ่านเลย ป่าใหญ่ไปใส่เบิดคือมีป่าน้อยตอดเบ็ด ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่ แกงก้อนแจ้งครับพี่น้องบ้านทำวงตานซุ้มเฮานี่แหละ นั่นตอดป๊อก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 อยู่บ่ล่ะป๊อกป๊อกนี่ <laughs> ป๊อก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  มหาสิทธิ์ป่าออดพ่อตายได้ป่าย้อนเฮ้ย เอา เอา เรียบร้อยเลยหมุนมาดีๆของ โอ้ ของเลยครับพี่น้องเอ้ยมึงจะป่าติดอยู่นะ
ย้อนขึ้นไป
นี่ยังวะ อ๋อขั้นน้อยก็กินบัดนี้ โอ้งง ขาด ขาด โอ้ โธ่ ขันน้อยตอนแล้วพี่น้อง ขันน้อยใส่แล้วขันน้อยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องอึดอึดอึด ตัวเดียวหรือสองตัวลุ้นครับลุ้น <laughs> ปลาย้อนซิตี้นี่ลักษณะนี่ เฮ้ย ปลาทูครับปลาทูโอ้โหมาอีกแล้วสองตัวพี่น้อง ไปนอนเบาะนอนเบาะเจนเย็นลูกบันนี้นะ นอนเบาะก่อนนะนอนเบาะก่อน
ได้กระดาษทิชชู่
อึ๊บ มาตายปะครับบันนี้ มันยึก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 อยู่วงยานี่ผมค้าตามเหยื่อเบ็ดคันหน่อย เบิ่งคันใหญ่สิได้อีกตัวครับ ปลายอนซิตี้สองหรือเปล่าครับปลาทูมาอีกแล้วโอ้โหใส่สวยสองตัวครับพี่น้อง
เดี๋ยวคอยตีไปใช้กับของ
<laughs> ใส่สวยสองตัวครับพี่น้อง หามังวางเลย ปาบ โอ้ตัวนี้กลืนอีกละ ตลอดเลยวะ ติดสองตัวนี้ต้องมีตัวหนึ่งกลืนตลอดเลยวะ
เสียบปลายขึ้นเลย
เข้าคอตลอด เสียบหลาย ปิดกล้อง ง่ายไหมครับง่ายไหม เริ่มค่ำละบ่ายสองละหาซิแถวบ้านหนองกุ้งกันครับบัดนี้ ไป เมื่อบ้านเมื่อบ้านรอซิแถวบ้านกัน โอ้โหน้ำเข้า ไปเส้นไหนวะ ปองกระเทียมซิ่งงัดแล้วครับ พ่อของไงแล้วปองกระเทียมซิ่งโอ้ ผมยังว่าพ่ออยู่ ถือขึ้นไปย้อนผมนะ อู้อู้อู้แลนแลน โอ้เขิง เขิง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  เขิงเขิง ปอดเกือบโล โลพุ่นแหละนี่บ่เกือบกับโลแล้วนี่
ลุงใหญ่ก็จับคันอยู่
ปอดบอกแล้วอยู่เลาะฟังเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ถือของใหญ่อยู่ครับ ถือที่ของน้อยๆครับของผมนะคุณนะโอ้ ใส่โลใส่โล โบโลเก้าขีด ประมาณนี้ ใส่แล้ว เครื่องน้อย อยู่หลุมเดียวอยู่ใต้ท้องเหือนี่ตัวนี้ โอ้ เขายังมาพ่อปะเครื่องอยู่มือนี่ <laughs>
สวน
เขาพ่อเขาพ่อได้ปะยอน ของแท้มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> มันมาแล้วมันมาแล้ว บุญใหญ่บันไดดอก
บ้า
<laughs> ยืนกันบคัก
เฮ้ย
มันบคักมันบคัก
โอ้ผู้บอกแง่ๆไม่ยืดเรือแต่
<laughs> พันสายเบ็ดปองว่า
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เฮ้ยหลุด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  โอ้โหมายังกับฉลามเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบิ่งนะมันมินบ่มิน เบิ่งมันมินบ่
เห็นเล็ดเห็นหัวเสียหน่อยนี่หลุดซะหน่อย แมงมันมีนึงเฮ้ยมาละ โอ้บรูดอกสอดเลย สอดออกกันกระโหลกเลยวะ เฮ้ย เห็นว่าไปทั้งกวางทั้งไก่
ไงว่าไต่คาลังไงวะ
ไม่ได้บัตรสิได้ไม่ได้อยู่บ้านนี่เนาะ
ป่าลิเวอร์พูล
เออ
แค่คาบาท
เออ
ตายคารัง มันอยู่นอก
ชูครับชู บู ครับออดออดครับออดออด สังเกตแล้วครับออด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 มันสีมีหนวดอยู่
บ่ถึงครึ่งโล
ประมาณสี่ขีด โอ้ตัวผู้แล้วน้ำเสื้อออกครับน้ำเสื้อออกปุดขาวเลยนี่
เอามื้อนั้นมื้อนั้นข่อยได้มา น้ำเชื่อ น้ำเชื่อเฮียลงในกระปุกแม่งบักหลายข่อยค้นค้นค้นแม่งแดกแม่งแต่ประวัติ
บ่ ห่วยสิไปเอาครัวแล้ว
ลองลองผสมลงแบบ
ครัวมันมันมีถุงอยู่ไหมมันถุงกันคือยังพวงนมนี่ เขาเขาควักมาเดี๋ยว
ลองลองแม่ลองแม่ผมมื้อนั้นเฮียลงในกระปุกข่อยแม่งบักหลายมันเฮ็ดจังได๋วะเสี่ยวตักออกกันจังได๋ข่อยค้นเลย
อืม
ค้นเข้าเลย
นั่นน่ะ น่ะ
เออ
แฮงรี่ถึงออก
บ่อย่าใส่หลายใส่หลายก็บ่ดี
แฮงรี่ถึงออกเนี่ย ใส่
ข่อยได้มาหน่อยนึง
กระปุกนี่น้ำกระปุกน้ำ
ปาว่าเป็นแดกจิ้มหายเลย
หึ ปุกนี้บอก
ต่อไปข่อยหาเลยข่อยหาตัวผู้ไปเอาน้ำเชื่อนี่มันบีบใจดิ
บีบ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  ลองมึงลองมึง ฮอร์โมนฮอร์โมน
เด็ก ใส่หลายเด้อเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวว่าผมบอกถึงเด้อ
ไหลเป็นทางเลย โอ้ถือเบ็ดเบ็ดมาลูกเกี่ยวด้วย คมคมมาสอดกระโหลกนะปวดบอกนะตอนนี้นะ
มีทีมมาล่ะ
ออกละ แม่น้ำย่อยโอ้บักหลาย
ใส่หลายๆกับเป็นแนวอื่น
ไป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 ลงไปนอนในกันละมั้ง
มันสีรอดน้ำ มันเป็นน้ำเชื่อของตัวผู้ มันสีกิน ตัวแม่ ไล่
โอ้บัดนี้ จวดจาดบัดนี้
สายคาลัง สายคาลัง
กินระยะเผาคนเลย
แต่ไม่ได้อยู่บ้าน ไปแม่งตั้งใจไปหาปลาออด
ป้องป้องป้องเลยวงยานเห็นเด้งแมนเลยปะ คนกันนะ คนกันคนกัน
ตีมันแตก
เดี๋ยวนะ
บักเพิงด้วยแต่นี่ นอกบักเพิง เร็ว เราบักเพิงคือของ
บักเพิงเลยปลาเครื่องตัวเป็นโลได้บักเพิงนะ
ไปหาปลาออดได้ปลาเพิง
ปลาเครื่องมันตัวบักไงเนาะ เอาปิดกล้องหรือยังวะนี่วะโอ้ บรรยากาศ ยามแลงครับ ริมแม่น้ำเอ้ยบ่แม่นริมดอกกลางแม่น้ำโขง
เรื่องอะไร
<laughs> กลางแม่น้ำโขงอำเภอโพนพิสัยครับผมจังหวัดหนองคายนะครับ ไปซิดปลาทั้งกวางทั้งไก่ครับไปซอกหาปลาใหญ่บัดสิได้มาได้อยู่บ้านครับปลาออด ปลาออดกับปลาเครื่องได้อยู่อยู่น้ำปีเนาะปลาเครื่องใหญ่ได้อยู่น้ำปีบางโลกวยล่ะ ปลาออดตัวละประมาณสี่ห้าขีดก็ได้อยู่ทาวัดไทยนี่นะครับนี่ บรรยากาศนะครับ
ตั้งใจไปล่าปลาออด
อันนี้ก็วัดไทยครับจุดชมบั้งไฟพญานาคเขานี่แหละ ปวดละ เมฆครึ้ม ตั้งใจไปหาปลาออด ไปหอดบ้านทะมวงตานซุ่มก็บ่พ่อปลาออด บาดสิได้มาได้อยู่ทาวาไทย <laughs> คุณครับ ฟังฟังนั่นเป็น จุดผ่อนปลนไทยลาวของฝั่งลาวครับผม
บันโดดใต้
อืมมันโดนใต้อันเห็นอันเห็นเป็นตึกขาวๆเป็นนั่น นั่นน่ะเป็นโรงเรียนเนี่ยนะครับมองนั่น ซื้อนานี่ แต่มองเฮือจอดนั่นเป็นท่าดาน ครับ ขึ้นเหนือไปก็เป็นวัดนะครับทางนั้น
วัดบันดลเหนือ
เคยไปเที่ยวบุญละ เบียร์เขากินยังได้ก็บ่เมาแต่อย่าให้เมาเด้อ <laughs> เมาแล้วบ่อยากบ่อยากสิพาก
เขาบ่ซื้อเทื่อละขวดคือบ้านเฮาเด้
<laughs> เออ
สามขวดสี่ขวด
รสหวานทานง่าย
เขาออกมาเทื่อละเป็นแก๊สเป็นแก๊ส
กินง่ายๆครับเบียร์ลาวแซ่บพร้อม ปานกินน้ำเปล่า
ก็ได้เมายางลงทางบ่ได้
เออแต่คันได้เมานี่โอ้ยกิ่งอยู่อ้อมบ้านหมด <laughs> ว่ามันจะมีตัวเดียวอีหลีบ่นี่ปลาออดอยู่นี่ นี่ครับนาปลาออดปลาออด ไปใส่ละนี่ปลาออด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 
เบิ่งหน้าประเทิงเบิ่งหน้าประเทิง
ปลาเครื่องอยู่ในถุงมุนปลาเครื่องอยู่ในถุงยังไม่ได้ออก <laughs> ปลาเครื่องไงตัวละโลกว่า มื้อนี้สงสัยก็ได้สิได้ล่ำลากันกับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงเขาเนี่ยกลางแม่น้ำโขงนี่ล่ะมื้อนี้ ปลาก็หาอยู่หากินยากครับทุกมื้อนี้บ่คือสมัยตะกี้ สมัยตะกี้นี่อยากกินปลานี่โอ้ย
ได้เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ
เออ
ก็สิมีคลิปหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้กัน
ถือ ถือคันเบ็ดอันกับเนี่ยกุ้งฝอยย่างลงมา ได้ปลาเต็มกระตาของสมัยผมน้อยๆ สมัยเพิ่นยังบ่เฮ็ดเขื่อนโขงชีมูล นักซิดเบ็ดนี่เลี้ยงสับลาบแหละครับตั้งแต่ท่าจมนางฮอดปากห้วยครับสมัยตะกี้ ปลาเข็บไก่หลาย ปลาหมูมันนะครับหมูขางลาย
เป็นยัง
ปลาออดปลากดปลากระแยงนี่โอ้ยคันสิมาซิดนี่ บึดเดียวครับ
สมัยตะกี้
เตเต็มคลองรถสมัยตะกี้เนี่ยย้อนกลับไปว่างประมาณสามสิบกว่าปีมันเนี่ยครับ <laughs> เกือบสี่สิบพุ่นละ <laughs> ประมาณสามสิบห้าปีขึ้นหลังมาแล้ว สมัยตะกี้โอ้ยบันเทิงครับย้อนลงไป ป่าว่าตอดฮอดตีนนะว่าได้ย่างลงไปริมแม่น้ำแม่น้ำนะเอาขาย้อนลงเนี่ย ป่าขาวป่า ตะเพียนหน่อยป่าปากไปอย่างนี้ตอดยบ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 อยู่เลย
ที่ที่มันเป็นอันเป็นพะลานดินเนาะ
เออ เออ
มันบ่มีหินแบบนี้
เอาตีนแซ่ไว้ตีนแซ่ไว้ป่าว่าตอดแล้วนะตุ๊บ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 มาดูดกินขี้ไข่น้ำมันขาน้ำมันตีนเท่านะ เอ้าคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง แล้วพ้อกัน อี พี หน้าครับจังใดก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube golfสายซุ่มดำยิงปลาน้ำเนี่ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วพ้อกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พระอาทิตย์พระอาทิตย์